เรื่องค่ะคุณผู้ชมทางตำรวจสอบสวนกลางค่ะสามารถที่จะตรวจยึดรถยนต์หลังจากผู้เสียหายหลงเชื่ออนุมัติให้เช่าหวั่นว่าจะมีการลักลอบนำออกนอกประเทศในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB โดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงตรวจยึดรถยนต์ยี่ห้อ Ford Everest สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่แปดศูนย์เก้าหกเชียงใหม่ป้ายแดงจำนวนหนึ่งคันที่บริเวณตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายตามที่ผู้เสียหายได้ให้ผู้เช่าซื้อรายหนึ่งเช่าซื้อรถยนต์ยี่ห้อ Ford Everest เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมภายหลังผู้เช่าซื้อได้รอรับรถไว้ในครอบครองผู้เสียหายได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่าผู้เช่าซื้อได้ใช้เอกสารทางการเงินเป็นเท็จมายื่นขอสินเชื่อกับทางผู้เสียหายและผู้เสียหายได้หลงเชื่ออนุมัติให้เช่าซื้อรถยนต์คันดังกล่าวไปค่ะ
ต่อมาค่ะผู้เสียหายได้ทราบข้อมูลว่ารถยนต์คันดังกล่าวอยู่ในบริเวณใกล้ชายแดนของประเทศอาจนำออกไปนอกประเทศได้และอยู่ระหว่างดำเนินการเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เช่าซื้อโดยแจ้งความดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงที่สภ.หางดงจังหวัดเชียงใหม่ผู้เสียหายจึงประสานมายังสถานีตำรวจทางหลวงห้านะคะกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงให้ช่วยสืบสวนข้อมูลและติดตามรถยนต์คันดังกล่าวกลับคืนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานจนนำสู่การตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันพบรถยนต์คันดังกล่าวและได้ทำการยึดไว้เพื่อตรวจสอบและประสานส่งมอบให้กับผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรถยนต์คันดังกล่าวต่อไป